สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ รถกระบะมือสองนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นของแคปเปิดได้นะคะ รถยนต์ปี 47 ฟอร์ดเรนเจอร์ ค่ะ ราคาเงินสดนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา 118,000 บาท เครื่องยนต์เดิมๆ 2.5 ดีเซล เกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย สีสันรอบคันพอได้นะคะ โดยรวมไม่น่าเกลียดค่ะ ยกสูงไม่ลงเล่มนะคะ ภาษีพรบสิงหา 65 เล่มชุดโอนครบค่ะ สนใจไปดูรถได้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการเจรจาต่อรองราคานะคะ สามารถติดต่อคุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่ผู้ขายนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ